ใครว่าไม่หายเบาหวานหวานเบาหวานหาย ถ้ากินอย่างอย่างหลวงตานะ รับรองคุณภาพเลยว่าไม่ขึ้นหรอกแค่นั้น
ดิฉันว่าดิฉันไม่ตายกับตัวนี้แล้วค่ะ ตัวนี้ช่วย
ครับ
ยูมิเนี่ยค่ะช่วยชีวิตดิฉันไว้
มั่นใจมากค่ะเพราะว่าเราทานแล้วเราเห็นผลกับตัวและอยากบอกทุกคนว่า umi ช่วยเราได้จริงๆค่ะ
ถ้าไม่ดีอาตมาก็คงไม่กินถึงห้าปีอะ
ถ้าเป็นภูมิแพ้ถ้าเป็นมะเร็งให้ใช้ umi เพราะ umi ที่ให้ป้าจุมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านนะครับมาที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ซึ่งเป็นเพียงแค่หนึ่งในสิบสองแห่งของเมืองไทยที่ได้มีการเอาสืบสานนะครับดนตรีนะครับและนาฏศิลป์และทุกๆอย่างครับที่เป็นเรื่องราวของศิลปะนะครับและวันนี้ครับเราก็พาท่านนะครับมาพบกับ ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ umi นะครับซึ่งท่านเป็นครูบาอาจารย์ครับท่านเป็นบุคคลสำคัญ ของเมืองไทยท่านหนึ่งครับซึ่งได้ช่วยสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหานะครับมากมายในเชิงของดนตรีไทยนะครับให้สืบสานต่อไปนะครับอย่างยั่งยืนนานนะครับวันนี้ผมพาท่านนะมาพบกับนะครับครูนวลครับ ได้ยินว่ามีอยู่ ช่วงครูรู้สึกครูนวลจะมีปัญหาสุขภาพครับไม่ทราบว่าเป็นอะไรครับครู
เป็นเบาหวาน
เบาหวานเหรอครับ แล้วเป็นมานานยังครับ
สิบสองปี
ตอนที่ตรวจพบนี่คือบังเอิญพบหรือว่ายังไงครับครู
ก็มีอาการมีอาการ มันผอมลง
ผอมลง
ผอมลงก็ก็มีแผลมีแผลก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าแผลมันจะหายยากก็ทำไมหายยากเราไปเที่ยวทะเลกันแล้วก็โดนปะการัง
โอ้ครับ
ก็อาทิตย์นึงก็ไม่หายสองอาทิตย์ก็ไม่หาย
ทั้งที่เราเราทายาแล้วยาแดงทาทาทาอะไรครูทาอะไร
ทาทาไอเบต้าดีนพวกเนี้ย
อ๋อครับ
แล้วก็ทำไมไม่หายปกติเราก็สักวันสองวันมันก็หายนะ
ครับ
ก็ก็สงสัยก็ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าเพราะเราเราก็ไปตรวจสุขภาพประจำปี
อืม
ก็เลยรู้ว่าเป็นเบาหวานเพราะน้ำตาลสองร้อยแปดสิบสามจำได้
สองร้อยแปดสิบสามโอ้โหแล้วคนปกติต้องประมาณเท่าไหร่ครับครูครับ
ก็ร้อยยี่สิบเบาหวานมันจะเข้าน้ำบ่อยแล้วก็หิวตอนนั้นก็ยังไม่รู้ทำไมเราหิวเยอะหิวน้ำต้องกินน้ำ
อ๋อ
ก็ตอนนั้นยังไม่รู้เพิ่งเพิ่งมารู้พอรู้พอเป็นเบาหวานเราก็มาอ่านอาการอ๋อ
อ๋อคือมันมีอาการส่อแล้วเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน
เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเราจะเป็นเราเราคิดว่าเราไม่เป็น
อ่า ครับ
เราไม่เคยนึกว่าเราจะเป็น
แล้วคุณหมอท่านให้ยาหรือให้ทำอะไรครับ
ให้ยาค่ะให้ยาก็กินก่อนอาหาร
ก่อนอาหาร
เม็ดหนึ่งหลังอาหารสองเม็ด
อ่าครับ อ๋อครับ
เช้าเย็น
เช้าเย็น
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งบวกสองเป็นสามต่อมื้อ
ค่ะค่ะ
วันนึงก็หกเม็ด
ค่ะ
กินยาไปแล้วน้ำตาลมันลดลงไหมครับครู
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่มันมันก็แกว่งแกว่ง
หมายถึงว่าพอกินยาปุ๊บสักพักครูก็ไปไปตรวจน้ำตาอีกอีกอีกนิดนึง
ถ้ากินยาอย่างเดียว ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าไม่
ก็ยังสูงอยู่
ยังเท่าไหร่ครับครูสองสองร้อยไปไป
สูง สองร้อยสามสิบสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบสองร้อยแปดสิบ
อ๋อครับ ขนาดกินยาแล้วก็ยังลงนิดหน่อยแต่ลงไม่มากกินยาเยอะๆนานๆกลัวไหมครับครู
ร้อยค่ะ กลัวสิคะเพราะเราต้องอ่านเราอ่านเราอ่านเราเราเราต้องหาความรู้
กลัว อืม
เรากินยาตัวนี้มันจะทำให้ไตเรามีปัญหากินยาอ่า
อ๋อไต ครับ
เป็นยาตัวนี้ทำอะไรทำให้เรามีปัญหาเรื่องเราเราก็ไม่อยากจะกินเยอะ
อ๋องั้น
เราก็ต้องหาอาหารเสริม
หาเสริมกินเหรอครับอ๋อแล้วครูกินอะไรบ้างครับ
กินหลายอย่าง
อ๋อเช่นอะไรบ้างครับลองลองยกตัวอย่างมาฮะ
สาหร่าย
อ่าสาหร่าย
พวกพวกสมุนไพรที่เขาบอกมารุมมารุมพวกเนี้ย
นะครับ
สมุนไพรกินเยอะๆก็ไม่ได้
อ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอครับอ๋อสมุนไพรนี่คือถ้ากินเยอะก็
ค่ะค่ะ ก็เป็นอันตรายเหมือนกัน
อ๋อครับแล้วน้ำตาลเป็นไงครับพอกินสมุนไพรแล้วพวกนี้ครับ
ก็ปกติไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อ๋อมไม่ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ฮะ
ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่
อ่าครับแล้วเอ่อครูทำไงต่อครับ
ก็เจอลูกศิษย์ช่วงนั้นก็จะไม่สบายมากก็บอกว่า ครูขอร้องหน่อย
ครับ
ช่วยช่วยช่วยกินอันนี้ให้ให้ให้หนูหน่อยนะเพราะหนูหนูรู้แล้วครูจะต้องกินบอกว่า
อืม
ก็กินมาตั้งเยอะแล้ว
ครับ
มันก็เหมือนเดิมปกติเขาบอกว่าลองกินดูครูลองกินดู
คือแรกๆนี่ถามตรงครูเชื่อไหมว่ามันจะช่วย
ไม่ค่อยเชื่อเพราะว่ากินมาหลายยี่ห้อแล้วมันก็ไม่ไม่ได้ผลอะไรที่กินเพราะว่าเขาบอกว่าเอาก็ลองดูก็ราคาเราก็ยังเราก็ซื้ออย่างอื่นกินมาตั้งเยอะก็ลองอันนี้สักยักสักสักครั้งดู
อืม ครับ อืม ครับ มีการตรวจน้ำตาลเนี่ยบ่อยไหมครับ
ตรวจเองตรวจบ่อย
ตรวจอ๋อตรวจเองได้เลยอ๋อมีมีเครื่องมือ
ก็มีที่เจาะเครื่องมือ
อ๋อซื้อเครื่องมือมาเลยเนาะเพื่อเพื่อเพื่อความปลอดภัย
เพื่อว่าเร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 ากินอะไรไปเรารู้ว่านี่เรากินอันนี้มันจะเป็นน้ำตาลมันจะสูงสูงไหม
ครับ
สมมติวันนี้เรากินผลไม้แช่อิ่มนั้นน้ำตาลมันจะสูงขนาดไหน
อ๋อ
กินคือมันสูงหมดอะทุกอย่าง
ครับ
ไม่รู้สูงสูงด้วยว่าเราไม่ได้กินอะไรเลยบางทีเราไม่ได้กินอะไรเลยมันก็สูง
อืม หลังจากที่ได้เจออูมิแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ก็ลอง
ลอง
ก็ลองกิน
ครับ
ซองหนึ่ง
ครับ
เช้าขึ้นมาก็น้ำตาลเช็คเอง
เช็คเองมีเครื่องเช็คด้วย
เจ็ดสิบแปด
เฮ้ย ตรวจผิดหรือเปล่า
ตรวจสองครั้ง
ตรวจสองครั้งอ่ะครั้งแรกคือไม่เชื่อเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเจ็ดสิบแปด
ว่าเฮ้ยโทรหาปิ้วเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
ครับ
ก็ ก็ทีนี้พออีกวันก็ลองอีก
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครูทำไงคือตรวจเจ็ดสิบแปดก็เลยเจาะอีกครั้งหนึ่ง
เจาะอีกครั้งหนึ่ง
เออคือเปลี่ยนเปลี่ยนนิ้วอะไรว่าเถอะแล้วเป็นเท่าไหร่
เปลี่ยนค่ะค่ะเปลี่ยนเข็มก็เท่าเดิม
เท่าเดิม
ทีนี้ก็ลองของ
ลองของ
ทีนี้ก็ลองของ
ลองของเป็นยังไงครับ
กินสังขยา <laughs> กินข้าวเหนียวสังขยา
เดี๋ยวเดี๋ยวครู ครูเพิ่งกินวันที่สองไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมลองของเร็วจังล่ะครับ
ก็ลองดูก็ทำไมมันลดเร็วอ่ะ ก็ลองกินดูว่าถ้าเรากินปกติถ้าเรากินตัวนี้
อ่า ครับ
เราไม่ได้กินอูมินะ
อ่าอ่าอ่า
เรากินอ่าข้าวเหนียวสังขยานะเช้าขึ้นมานะร้อยแปดสิบ
ครับ ร้อยแปดสิบอ๋อเคยเคยเทสมาแล้วในในเมื่อก่อน
อ่า อ่า test test แล้วก็คือเราจะไม่กล้ากินแม้แม้แต่ผลไม้อบแห้งอ่ะก็ยังสูง
อ๋อ ครับ
กินไปสักเม็ดสองเม็ดเช้าขึ้นมาลองเจาะดูมันก็สูง
อ๋อ
ก็ลองกินดูก็น้ำตาลก็ไม่ไม่เก้าสิบหกรู้สึกครั้งที่สอง
ครับ แม้กระทั่งกิน
มันก็ไม่ถึงร้อย
ข้าวเหนียวสังขยาเนี่ยนะ กินซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนนะฮะร้อยแปดใช่ไหมครับ
ค่ะขึ้นสูงเยอะเลย
พอกินอูมิแล้วเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็วันที่สองเลยเนาะกินข้าวเหนียวสังขยาวันรุ่งขึ้นแทนที่จะเป็นร้อยหกสิบร้อยแปดสิบกับ
ก็รู้สึกจะเก้าสิบหก
เก้าสิบหกโอ้นี่มันอยู่ในเกณฑ์ปกตินะ
ก็จะเช็คทุกวันพอกิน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 ทุกกินทุกวันเช็คทุกวัน
ครับ ครับ
เช็คไปเช็คแล้วก็ บอกอยู่ทุกวัน
อืม
ไม่เกินร้อย
ไม่เกินร้อยเลยเหรอ
ไม่เกินร้อยไม่เกินร้อยไม่เกินร้อยกินอะไรก็ไม่เกินร้อย
ครับ
กินปกติเลยคราวนี้ก็ลองกินปกติกินกินข้าวกินอะไรไม่ไม่คุมไม่คุมลองลองไม่คุมก็กินปกติ
คือเลิกเลิกคุมละ เลิกคุมละ ครับแล้วเป็นไงบ้างครับครู
ก็ไม่ถึงร้อยน้ำตาล
อ๋อแสดงว่าคุมอยู่เรียบร้อยแล้วครูว่ามันคุ้มไหมเนี่ยนะครับกับสิ่งที่รับเนี่ยครับ
คุ้มค่ะ
คุ้มนะครับ
คุ้ม
ยืนยันว่า
ยืนยัน
<laughs> นะครับ
แล้วพี่ชายก็กินอยู่
เอาพี่ชายกินอยู่พี่ชายเป็นอะไรครับ
ค่ะพี่ชายก็เป็นเป็นเบาหวานเหมือนกันฉีดแล้ว
อ๋อเบาหวานเหมือนกันนะครับ
อ่า
คือแหมเป็นเป็นเป็นตระกูลเนาะ
ก็ก็เข้ามาที่บ้านไงก็ดูรายการเคเบิลทีวีเขาก็กดโทรศัพท์บอกจะทำอะไรเขาบอกจะสั่งซื้อบอกหยุด
ครับ ครับ อ่า หยุด
กินนี่
อ๋อคือ
เดี๋ยวสั่งให้กินอันนี้
<laughs> อ่าอ่าครับ
แล้วก็ก็สั่งซื้อให้ พี่เขาไปกินเสร็จแล้วเขาก็โทรบอกปิ๋วกินแล้วนะ
เออ
วันนี้อยากจะกินข้าวเหนียวข้าวข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
สักสักครู่นึง
สักครู่หนึ่ง
เขาก็ลองเหมือนกันนะตอนนี้ก็กินอยู่ตลอด
<laughs> นะครับ แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
เขาก็ก็ดีกว่าก็โทรไปถามน้ำตาลเท่าไหร่อ๋อเจ็ดสิบแปด
นะครับ เจ็ดสิบแปดแล้วเนอะ
เขาก็ไม่ไม่เกินร้อยเหมือนกัน
เอา โอ้ยคุ้มได้อีกแล้วเหรอนี่คือพี่ชายแท้ๆเลยไหม
พี่ชายแท้ๆเลยถ้าผู้ที่เป็นเบาหวานก็อยากจะแนะนำให้ ให้ลองอูมิ รับรองว่า ดี ดีดีจริงๆค่ะบอกไม่ได้มากกว่านี้แล้วอ่ะมากกว่าดีแล้วอ่ะ มันก็ดีค่ะ
ครับ
ก็มันได้ผลเห็นที่เห็นชัดเจนชัดเจนมากๆค่ะ
จากการศึกษาวิจัยขององค์กรกองทุนและการเงินชื่อดังในปี สองพันสาม ได้ศึกษาถึงกลุ่มคนทำงานของสหรัฐ แสดงให้เห็นว่าวัยแรงงานกว่า หกสิบเก้า ล้านคน ขาดงานเนื่องจากการเจ็บป่วย ซึ่งหมายความว่าคุณอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยเชื้อโรค แบคทีเรีย และแมลงพาหะนำโรค เราจึงเห็นความสำคัญในเรื่องการกระตุ้นการสร้างระบบภูมิคุ้มกัน จึงได้สร้างผลิตภัณฑ์ที่ช่วยป้องกันสุขภาพของพวกเราจากสิ่งแวดล้อม และนี่คือเหตุผลที่พวกเราได้สร้างยูมิขึ้นมา แล้วยูมิมีสารสำคัญอะไรล่ะ นั่นคือฟูคอยแดน เป็นสารที่มีหลักฐานการศึกษามาอย่างยาวนานจากวงการแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก มันคือโพลีแซคคาไรด์ประเภทหนึ่งที่ได้มาจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล มีการศึกษาเป็นพันๆการวิจัยที่เกี่ยวกับสารสำคัญพิเศษตัวนี้โดยเฉพาะ งานวิจัยที่เราสนใจมากที่สุดนั่นคือสารฟูคอยแดนสามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยการผลิตเซลล์เม็ดเลือดขาวให้เพิ่มขึ้น เซลล์เม็ดเลือดขาวเป็นรากฐานของระบบภูมิคุ้มกัน เรามีเซลล์เม็ดเลือดขาวในระบบภูมิคุ้มกันของเรา มันมีหน้าที่ปกป้องร่างกายจากโรคติดเชื้อและโรคแทรกซ้อน ประโยชน์ของฟูคอยแดนไม่ได้จำกัดเพียงแค่การสร้างระบบภูมิคุ้มกันเท่านั้น ฟูคอยแดนยังช่วยรักษาสมดุลให้ร่างกาย รักษาสมดุลแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ และมันยังช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้ประเภทต่างๆด้วย มีการวิจัยจำนวนมากมายหลายร้อยที่เกี่ยวกับฟูคอยแดนที่ได้รับการจดทะเบียนไว้ในเว็บไซต์ของสถาบันสุขภาพแห่งชาติประเทศสหรัฐ สามสัปดาห์ที่ผ่านมาลูกทั้งสามคนของผมป่วยเป็นหวัด น้ำมูกไหลเจ็บคอไอเป็นกันหมดทุกอย่าง ผมคิดว่าผมคงไม่ติดหวัดจากลูกๆ แต่หลังจากไปทำงาน สองสาม วัน ผมเริ่มเจ็บคอและมีอาการไอ และผมรู้สึกเพลียอ่อนล้าไปทั่วร่างกาย เนื่องจากสุขภาพเริ่มทรุดหนัก ทันทีที่ผมมาทำงาน ผมทานยูมิสองซอง ทันทีเช้าและเย็นวันรุ่งขึ้น อาการเป็นหวัดของผมมันหายไป ผมขอบอกคุณว่ายูมิคือผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และถ้าเมื่อไหร่ผู้คนข้างนอกรู้ว่าไอ้ซองเล็กๆนี้สามารถช่วยอะไรได้บ้าง ผมคิดว่ามันคงไม่เหลือให้ผมได้เก็บไว้บนชั้นวางนั้นแน่ อยากจะบอกให้คุณทราบว่าผมได้พัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์มาเป็นร้อยๆชนิดในอาชีพของผม ผลิตภัณฑ์บางชนิดนั้นมีประโยชน์มากจนคุณไม่สามารถขาดมันได้ ยูมิเป็นหนึ่งในนั้น ผมทานทุกวันและทำให้ผมสุขภาพเยี่ยมทุกวัน